โอ้ดู หัวใหญ่
ใหญ่มาก
โอ้นี่ ได้แบบนี้กานี่ เป็นสองเม็ดแหละ สามสาม กันใหญ่อะนะเนาะ อืมจุดนี้ ขาวๆแน่นๆสด โอ้ยป่าเดี๋ยวนี้ก็จะได้ล่างนะเจ้าเนี่ย สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรห้าบ้านนาเจ้า เจอกันกลางป่าอีกเช่นเคยเจ้า วันนี้แพงพามากับบรรยากาศบนภูเนาะ นี่เป็นหมอกนะเจ้าเนาะ งามงามเจ้านะ กับอุปกรณ์ของแพงเลยนะ มาตามหาเห็ดเผาะฮะเจอรุ่นเจ้าว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่าเนาะ ชอบบรรยากาศดีดีเจ้า แล้ว อุ้ยกำลังกำลังเริ่ม โอ้ย เหยียบไปแล้ว อ่อนเนาะ
กำลังอ่อนดี
นี่ก็ โอ้โดนไปละ นี่ก็ โอ้นี่ก็เหยียบ
เหยียบไปหมดละไผเหยียบมาเฮาเหยียบ
อืม พี่นะกะไกลไปพี่
ก็บ่เห็นเนาะ
นี่เห็น
เห็นนี่
เนี่ย
กำลังออกน้อยๆอยู่
เออกำลังน้อยๆเนาะ สอง
ลูกอย่างแบนๆหมดเลย
นี่เป็นใต้หินเนาะ นี่ก็ นี่ก็ กำลังเริ่ม เนี่ย มุมแรกเขาเจ้า ไอ้ใครจักรกันจักรจันตัวเนาะอุ้ยเฮ็ดกำลังเริ่ม เดี๋ยวนี่ ลูกเจ้า นี่นี่นี่ โอเคปะ กำลังหน่อยหน่อย จุ๊บ แค่ใหญ่ๆ
อ่าเดี๋ยวนะ
เอาตกใหม่เนาะ มันเป็นแบบนี้ กี่ดอกอ่ะ หน่อยหน่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ
เอาไว้ก่อน
เอากันเถอะ กำลังมาถึง น้องโผล่มาแล้วเยอะ อืมดอกน้อยเนาะ มีแต่ดอกน้อยๆกำลังเริ่มออก ว้า กี่กันนี่ ฝนตกมา เก็บไปอีกก็ง่ายกันเนาะ นี่กันหน่อยเดี๋ยวจะวางไว้ก่อน นี่อยู่นะแต่ก็เห็นพอดอยู่ โอ้นี่ เตรียมหมดสิตุ้ย อืม แค่เด็ดนี่เพ่ นี่ก่อนนี่นี่ โอ้โหใต้ก้อนหินแบบนี้เนี่ย สามลูกก่อน เดี๋ยวส่งก่อน มีแต่ลูกน้อยๆเจ้ากำลังน้อยเลย กันน้อยๆ กินอ่อนๆวะเนี่ย นี่ก่อนตรงนี้ กำลังเริ่มออก ไม่ใช่ นี่หน่อย ลำกระทงเนี่ย อืม โอ้ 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 จุดนี้ โอ้ โหมีลูกมีแม่มันอยู่ดู
<laughs> เก็บหมด อันไหนก็
มันโผล่มาแล้วนะ
มันโผล่มาแล้วเอาหมดเลย
อันนี้น้อยเราก็ปล่อยเถอะ เก็บก่อนเนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่บ่เห็นนะเจ้านี่เพราะว่ามัน มันลูกมันยังน้อยอยู่
จะได้มา
นี่อ่อนๆเลยนี่อ่อนๆเลย นี่ก็ นี่ ดู โอ้ยมือ เฮ้ ป้า นี่ นี่ เจ้า โอ้ยตัวขนาดเตอะจิ๋ว
มัน ไม่นี่มัน
นะ เดียวเนี่ย ป้าด หน่วยใหญ่ เต็มมือแล้วนะ กี่แถวกี่ดอกอยู่เนี่ย เต็มมือเปื้อนนะเจ้าเห็ดโอ้ยนี่ อยู่ในดิน ดอกน้อยก็จะถุมฟางไว้นะเจ้า บางบางครั้งเพ่นกระทมแหละแต่ว่าบางทีเพ่นบ่ได้ถ่ายนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวดอกไม้กระทมเก็บไว้กันนี่ เดี๋ยวต้องเขี่ยไปไปไปนี่ มีอีกไหมมีไหมโอ้ย น้อยลำก็ถมเนาะ โอ้ยจุกกองกองเลย อะไร กลัวจะเจอลูกใหญ่เนาะ มีหมูก่อน น้องไม่มีหมู ไหลแต่หน้ามาน่ะ เพ่เพ่เพ่ พอละ ฮ่า พี่น้อง พอมองเห็น
มันไหลมาเนาะ
ใช่ ลูกใหญ่เนาะนี่ จะได้เป็นลูกน้อย ใช่ว่าเก็บหินนั่นนี่ กำลังอ่อน นี่ข้างล่างนี่มันก็ เพ่พลาดอยู่ นี่หอย
นี่ก็พี่
นี่มันเหมือนกันนะเจ้า
ใหญ่โอ้ใหญ่
ใหญ่อยู่ โอ้ นี่ ลูกใหญ่ โอ้นี่ ลูกนึงเนี่ย เสียดินี่ โอ้ยนี่เจ้านี่ นี่มันลูกนึงเจ้า ไหน โอ้ยไปละ โอ้ยมีลูกใหญ่มีลูกใหญ่ โอ้สองเลยเจ้า ปัดโถ หัวใหญ่ ลูกของเจ้า สองลูกเดียวเนาะ อืม นี่ น้ำไหลนี่ ลูกนี่ อุ้ยหันให้เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยดูนี่ดูนี่ สอง มาหน่อย ต้มกับน้ำพริกข่าแบบนี้จิ๋ว
น้ำพริกข่า
เนาะ
หม้ออยู่พี่
ไอ้ต้มกินนะ
โอ โอเคน้ำพริกข่าเนาะพี่เนาะ
แกนน้อยนี่นะ
อืม น้ำพริกข่ากันเนี่ย
แกนใหญ่นี่ <laughs> น้ำโผล่มาละ จะยิบได้นะเจ้า อุ้ย อุ้ยนี่มีลูกเลย นี่ก็ลูกน้อย หมด ลูกน้อยเนาะ ไปตึก แต่คืนมันฝนลงแห้งนะเจ้า ฝนตกแห้งมาก เป็นกล่องเลยจิ้ว เสียดายมันน้อยๆนะ น้อยเดี๋ยวจะถมนะเจ้าถมอยู่ น้อยนะ พอหยิบพอต้มได้นะเจ้าพี่หยิบให้ แต่มันลูกน้อย ถม อืม อืม เฮ้ยนี่จะได้กันหน่อยนะ ปิดกล่องเนาะ อืม คัดอ่ะอันนี้เอาเห็นแหละโดนไม่เห็นละ เป็นแผล เขินนี่เนาะ แต่กันเห็นกันก่อนโอ้พี่เพลอ ตะกี้แกนนี่ อ๋ออันนี้ต้น หน่อยหน่อย สองลูก ตามกันกัน จ้า เดี๋ยวกันเด้อนี่เดี๋ยวนี่ นี่พอโอ้ยน้อยอู้จิ๋ว
เอาเลย
กินได้อยู่เนาะ ขาว ขนาดนี้เด้อแม่ โอ้จิ๋ว ปัดชอ
ใหญ่มาก
โอ้โห มะนาว ลูกเดียว นี่ แต่กันหน่อย ส่วนมากเขาจะได้ใส่นี่แล้วนี่ นี่ ได้แกงแล้วนะเจ้าตอนนี้แต่เคลียร์ก่อน
อีกแล้ว
กันหยัดง่ายเนี่ย
อีกแล้ว
เออเคลียร์ไปโดนใส่มันปัดเถอะ
ขาวขาวเนาะ
อืมปัดเถอะ
เฮ้ยเริ่มเริ่มใหญ่นะพี่
เออเริ่มใหญ่แล้วนะ
เริ่มเริ่มมีใหญ่ละใหญ่แต่ใหญ่
พอดีๆ
พอดีๆกัน
โอ้ยจิ๋ว
ลูกคุ้มกับการเดินเนาะ
ได้ลูกใหญ่ขึ้นมาแล้วเจ้า
เดี๋ยว
นี่ ล่ะ นี่ ลูกใหญ่แล้ว สามลูกเจ้า เขินแล้วนี่ หนึ่ง หนึ่ง โอ้ สองแกนใหญ่ๆนี่ ได้แบบนี้กะนี่ ในนิ่มลูกโอ้ยตาย มือ แจกไปละ โอ้เอาฝังต่อจะ โอ้ โอ้เริ่มได้แกนใหญ่เลยจิ๋ว ก็เริ่มมีงงก่อน ลูกนึง อืม มีโผล่มา โอ้ยอีกแม่แต่เจ้า <laughs> ลูกกันน้อยๆนะตั้งนอก อืม กัด ลูกนี้ ใหญ่เนาะ ดู ก็มีน้องมันก็เข้ากัน นี่นี่ โอ้ขาวเลยอ่ะ น่ะ โอ้ ไหนนี่ไง นี่ก็กันน้อยน้อยนี่ป๊อดดิ โอ้ย ฮู้ พอละ มองเนี่ย ใกล้กันนะเจ้า นี่ มาหันมัน ผู้เขียด ดู โอ้นี่แหมเจ้า แต่น้อยน้อยๆเนี่ย เนาะ สองโอ้ไหนเนี่ยมันก็ โอ้ สองลูกเลยเนาะเป็นสองเม็ดเลย อีกเม็ดนึง โอ้ก่อน นี่
อยู่บน
ไหน กันนะ จุ่ม
ไม่กิน อยู่กันที่อ่ะ เอามือก่อน
เอาหิวเขาลก
กล้องตัวโคตรเหลือง
กดแล้ว นักเรื่อง เขินนี่เนาะ ช่วงเปลือกแข็งๆนั่นน่ะเนี่ย ไปใส่ อ่ะ บอกนี่นี่แข็ง อู้นี่ เล่นโลกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ อืม โอ้ยมือ อืม โอ้ อืมไกลกันนะเจ้า สองลูก อืม นี่อีกลูกนึง สามลูก สามสี่เจ้านี่ อีกสองลูก นี่สอง โอ้ยนี่แฮม นี่นี่นี่แฮมลูกเจ้า สองลูกติดกันเลยเนี่ย หน่อยน้อย กี่หน่อยสองสาม จะลูกน้อย ไปกันเจ้า โอ้ ลูกใหญ่ๆเลย ลูกน้อยเสีย จะได้ลูกนี่ สอง สองลูกเจ้าปักใหญ่ โอ้ ขาวๆเลยเจ้า มันได้แค่ไหนแล้วเนาะ อ่อนอยู่นะเจ้าเนี่ย โอ้ เอาไปกระเพาะจิ๋ว ย้ายอยู่นี่นะ พอแล้วนี่สองเจ้า นี่ข้างบนนั่นแถมสอง กันใหญ่นะเนาะ อืมจุดนี้ ขาวๆแน่นๆ เห็นหน่วยใหญ่อีอ่อนนะเจ้า โอ้ สาม ดู เดี๋ยวเจ้านี่ ผลงาน หาอันนี้ตะกี้แพงแยกไปหาคนเดียวเนาะอ่ะ ผลงานเราสองคนตอนนี้นะเจ้า นี่ น่าจะประมาณโลป่ายเกือบสองโลแล้วนะ
เกือบสองโลพี่น่าจะได้อยู่
เนาะ
วันนี้น่าจะ
ประมาณเกือบสองโลแล้วนะมันสมมติจะเป็นน้อยๆนะเจ้า นี่
โลกว่า
โอ้เดี๋ยวพอแล้ว เฮ้อ เอาเรื่องเลยนะนี่เจ้าเดี๋ยวแพงจะหาต่อนะเจ้าแล้วก็แบตมันก็จะหมดเนาะน่าจะหาต่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานรวมๆที่บ้านอีกทีเลยนะเจ้า หลายนะจะหาต่อหน่อยนะเจ้า เอาเจ้าลงภูมาแล้วเจ้าเนาะอ่ะมาดูผลงานมานี่เจ้านี่ นี่ผลงานของแพงกับนานจิ๋ว ป๊าด หมานแตะหมานว่าพี่น้องเอ้ยพอละ นี่ อันนี้เป็นของบ่าวไทยบ้านเจ้า ดูดูซองถุง ตักตักเลย โอ้ย ยังเยอะนะ ไหน โอ้โห นี่พอแพงยกปอมขึ้นน่ะ หมอหอนอันนี้กี่กิโลนะไม่ได้ลองชั่งแต่เจ้านี่บ่าวไทยบ้านวันนี้ก็ถือว่าหมานขนาดเลยนะเจ้าเนาะเป็นหมานครั้งแรกของปีเลยสุดของปีปีนี้ล่ะเนี่ยเดี๋ยวแพงจะเทปอกใกล้ๆนะเจ้าเนาะมาดูของแพงกันเด้อ นี่ โอ้ยงาน ของแพง สุดๆป๊าด กี่กิโลเนาะพี่น้องว่า เห็ดดำนะเจ้าเห็ดสีดำหน่อยนะคลุกขี้ดินเจ้าเพราะว่ามัน วันนี้มันโดนฝนเนาะฝนมาตกเจ้านี่อันนี้เป็นของบ่าวไทยบ้าน เจ้า โอ้ย โอ้โห รวมกันนี่ประมาณ สี่ถึงห้า โลได้เลยนะเจ้าเนี่ย เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้เจ้าก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมแพงจะถึงท้ายคลิปเนาะพิกัดป่าวันนี้นะเจ้าภูโคกนะเจ้าเนาะดอยขึ้นมาอย่างสูงเลยนะนี่ก็กำลังลงดอยมาเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า หาลงมาก็ต้องล่างเจ้าเนี่ยอ่ะล่างเฮ็ดชอบ นี่ช่วยกันล่างได้จนน้ำสุดท้ายแล้วเนาะนี่ นี่มาดูล่างแล้ว เป็นจะได้ ขาวเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนผักลูกน้อยๆเฮา นี่ โอ้เห็ดหาใหม่ๆก็ขาวเยอะเนาะ เนี่ย